กินข้าวแม่เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ มาหั่นหมูสามชั้นกันก่อนเลยนะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งไว้นะคะ เอาไปทอดก่อนแล้วค่อยมาหั่นทีหลังค่ะ ขั้นตอนการหมักหมูนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ เป็นตัวหลักของเมนูนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไปพอประมาณนะคะ ให้พอทั่วๆนะคะ ใส่พริกไทยกันสักเล็กน้อยนะคะ ใส่สักนิดนึงให้พอมีรสชาตินะคะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณของหมูนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ เราก็จะใส่ไปเยอะสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ทั่วๆหมูค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แรปนำเข้าตู้เย็นนะคะ แช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ นำหมูสามชั้นลงมาทอดนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้ำมันก็จะกระเด็นรุนแรงนิดนึงนะคะ ต้องระวังนะคะ ขณะที่ทอดนะคะ อาจจะนำฝามาปิดไว้นะคะ เพื่อป้องกันน้ำมันกระเด็นค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สีสวยกำลังดีเลยนะคะ หลังจากที่พักหมูให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็นำหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว ทานคู่กันเข้ากันกำลังดีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ